ครับ ก็สวัสดีนะครับนะ คลิปนี้มากินซอยจุ๊นำกันครับ ซอยจุ๊แต่เช้าเลยนะมื้อนี้นะ บ่ได้กินโดนแล้วครับ โดนของผมนี่คือหลายมื้อนะ <laughs> ว่ามันเป็นเดือนเป็นปีนะ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยบ่ได้จัดซอยจุ๊เลยนะ มื้อนี้ก็ต้องจัดสักหน่อยครับ เอาแต่เช้าเลย นี่ เนื้อสดๆ จิ้มแจ่ว แซ่บ นี่ ข้าวเหนียวจิ้มเนี่ย น้ำจิ้มนี่ผมเฮ็ดบ่หลายนะครับนะ เฮ็ดแค่เฮากินซื่อครับ ถึงบ่หลายนะ ก็กินบ่เบิดนะครับ นะ ถึงกินเบิด เฮาไปเฮ็ดเอาใหม่ก็ได้ครับ เพราะอยู่บ้านเฮา บ่จำเป็นต้องว่าเฮ็ดให้มันหลายเต็มถ้วยดอก เฮาต้องอยู่แบบพอเพียงนะครับนะ ส่วนมากผมจะอยู่แบบพอเพียงนะ บางคนว่า เอ้ย นี่น้อยแท้ นี่น้อยแท้ ถึงน้อยก็กินให้มันเบิดครับ กินเบิดแล้วเฮ็ดใหม่ก็ได้นะ บ่เป็นหยัง ผมเป็นวิทยากรเผยแพร่เรื่องศาสตร์พระราชา เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าเกิดบ่อยู่แบบพอเพียงก็บ่รู้สิสอนไผบ่ได้ คือสิสอนไผบ่ได้นะครับนะ ผมไปเว้าจนได้รับโล่จาก ทบ. ครับ จาก ผบ.ทบ. เห็นไหม บางคนคิดว่าเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนี่ มันเป็นเรื่องของชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับบ่แม่นนะครับนะ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเขาเป็นข้าราชการหรือเฮ็ดงานบริษัทก็สามารถ นำเศรษฐกิจพอเพียงมาใส่กับชีวิตของเขาได้ครับนะ โดยการอยู่แบบพอเพียงพอมีพอกินครับ บ่ใส่ใจฟุ่มเฟือยเนาะ เสียงมะพร้าวหล่น ยิ่งโควิดรอบ2สิมานี่มันต้องประหยัดนะครับนะ เดี๋ยวก็เลิกจ้างงานเดี๋ยวก็พักงานอีกลำบากอีกถ้าว่าประหยัด เนี่ยสดๆเห็นครับ โดนได้กินเนี่ยมันรู้สึกดีมากเลยนะครับ นี่เป็นหมากลิ้นฟ้า เนี่ยเนื้ออร่อยหนึ่งครับ นี่ กินกับบ๊อบ โอ้ย เขียนได้หลายเมนู เนี่ยมันจะเป็นเละๆแน่ครับเนี่ยมัน แต่ว่าเบิ่งสีแล้วมันสดอยู่เด้แต่ว่ามันเละๆแน่ แต่ก็แซ่บคือเก่า แต่แถวที่วังที่ผมอยู่นะ ถ้าอยากได้เนื้อสดนี่ต้องเป็นเสาร์วันอาทิตย์นะครับนะ เสาร์วันอาทิตย์ บรรยากาศเนี่ย ไปซื้อได้เลยครับ ตลาดวังยวน สดมาก แต่ว่าไปซื้อวันธรรมดาก็มีขายอยู่ แต่ว่าเนื้อบ่สดครับ อันสดของเขาคนอีสานนี่อะ ผมว่าแบบว่ามันสามารถกินดิบได้กินสดได้ประมาณนี้นะครับนะ แต่ว่าสดของคนใต้นี่ คืนบ่ทันเน่านะครับนะ เขาก็จะบอกว่าสดเยอะ ของเขานี่เนื้อต้องเต้นตบๆไปแหละ แจ่วแห้งแล้ว เดี๋ยวผมขอไปเติมน้ำปลานิดนึง ไปเติมน้ำปลามาแล้วครับ เนี่ยเห็นบ่ อยู่บ้านเฮาบ่ต้องไปใส่ <laughs> มันเบิดก็ไปเติมใหม่ได้เห็นบ่ ถ้ากินบ่เบิดเลย ทิ้ง เห็นบ่ครับ คันบ่พอเติม สามารถเติมใหม่ได้ พออยู่บ้านเฮา ผมมีแนวมาให้เบิ่ง มีแนวมาอ้าง เบิ่งครับ สิให้เบิ่ง ฮ่า ผัดกะเพรา แต่บ่รู้ว่าเป็นหมูหรือไก่นะครับนะ ผัดกะเพราแล้วก็มีไข่ดาวฟองหนึ่ง ข้าวกล่องหนึ่งเห็นไหม กล่องซ้ำนี้นะ ให้ทายเบิ่งครับว่ากล่องนี้จักบาท อ้าว ทายเบิ่งครับ มีไข่ดาว กะเพรา ข้าวกล่องล่าง กล่องเนี่ยจักบาทครับ ถูกมาก 10 บาท มันขายได้ยังไง 10 บาท กะเพราไข่ดาวต้อง 10 บาท ขายได้ยังไงครับ นี่ละเห็นป่ะเห็นแบบว่าขายปริมาณเยอะๆ บอกกำไรหลายขายพออยู่ได้นะครับ เจ้านี้พอดีขายมาหลายปีแล้วแหละ อยู่ในตลาดสดกับปางครับ ผัดกะเพราไข่ดาวกล่อง 10 บาทนี่อยู่ใส่ ไข่หน่วยหนึ่งก็จากบาทแล้ว ตีไปหน่วย 3 บาท ข้าวอีก 2 บาท หมูอีก พริกอีก กล่องหนึ่งเนี่ยผมว่าเป็นสิได้กำไรอยู่มั้ง 2-3 บาทเนาะ เบิด ข้าวก็บ่เบิด ข้าวมันเหลือนิดเดียวนะว่า สิบ่พอ เห็นไหมครับ กินไปกินมาก็บ่เบิด นี่แล้วว่า เอาละครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องจากกันไปก่อน ยังพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บ่ว่านะครับ เนื้อซื้อมา 100 ยังเหลือเยอะแยะ ไว้สามารถเฮ็ดเมนูอื่นได้นี่ แต่ต้องอยู่แบบพอเพียง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ